สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้ผม Uncle Paul สัพเพเหระจากเมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมัน จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์รถยนต์ Mercedes Benz ด้วยกันครับผม พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสำคัญอย่างมากทางด้านเทคนิคและสถาปัตยกรรมสมัยใหม่แห่งหนึ่งของโลก มีผู้เข้าชมจากทั่วทุกมุมโลกรวมทั้งประเทศไทย ได้เดินทางมายังเมืองสตุตการ์ดเพื่อเข้าเยี่ยมชมสัมผัสกับนิทรรศการที่ไม่เหมือนใคร พิพิธภัณฑ์ได้เปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้จัดแสดงเกี่ยวกับรถยนต์มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นบนตึก เก้า ชั้น สถาปนิกผู้สร้างตึกแห่งนี้คือคนดัตช์ชื่อเบน แวนเบเคอร์ พิพิธภัณฑ์ได้แสดงประวัติรถยนต์มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า วิวัฒนาการของรถยนต์ครั้งแรกเริ่มมาจากคนสามคนด้วยกัน คนแรกคือคาร์ลเบนซ์ คือวิศวกรชาวเยอรมันจากเมืองคาร์ลสรูห์ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบรถยนต์ครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า และได้จดสิทธิบัตรในปีเดียวกัน และนี่ก็คือรถยนต์คันแรกของโลก ที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คนที่สองก็คือกอตลิฟ ดัมเลอร์ ก็เป็นวิศวกรชาวเยอรมันจากเมืองสตุตการ์ด และก็เป็นผู้บุกเบิกเรื่องการสร้างรถยนต์ เขาได้พัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือเครื่องยนต์เบนซินเครื่องแรกของโลก นั่นก็คือ รถยนต์เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากประเทศเยอรมัน ซึ่งทั้งคาร์ลเบนซ์และกอตลิฟ ดัมเลอร์ ได้วิจัยและพัฒนาโดยอิสระจากกัน และได้ตั้งบริษัทของตนเองขึ้นมา ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ทั้งบริษัท Daimler Motor Gesellschaft และบริษัท Benz ได้ควบรวมกิจการเพื่อก่อตั้งบริษัท Daimler Benz นี่คือรถตัวอย่างที่เป็นของ Daimler ครับผม สามก็คือ วิลเฮม ไมบัค ก็เป็นวิศวกรชาวเยอรมันอีกท่านหนึ่ง และเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับกอตลิบ ดามเลอร์ พวกเขาร่วมกันไม่เพียงแต่พัฒนาเครื่องยนต์เบนซินเครื่องแรก แต่ยังรวมถึงรถยนต์ชนิดต่างๆอีกด้วย ทุกวันนี้ชื่อไมบัคเป็นชื่อของแบรนด์หรูที่มีราคาแพงมากไปแล้ว นี่คือรถยนต์คันแรกของโลกที่มีเครื่องยนต์สันดาป และได้ถูกผลิตโดยคาร์ลเบนซ์ และมีชื่อว่า Benz Patent Motorwagen หมายเลขหนึ่ง เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ และจุดระเบิดด้วยไฟฟ้า การเดินทางโดยรถยนต์ครั้งแรกมีขึ้นในฤดูร้อนปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ที่เมืองมันไฮม์ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมัน ในวิดีโอคุณจะเห็นถึงรถยนต์ที่ใช้ในยุคแรกๆคันนี้ขับไปไหนดีครับ ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง หรือจะเป็นคันนี้ดี หรือคันนี้ดีส่วนตัวผมจะชอบคันนี้มากกว่า เพราะมันมีความหรูหราสวยงามมากๆครับแบบนี้ก็ดูดีไปอีกอย่างหนึ่งนี่คือเครื่องยนต์สันดาปภายในและเครื่องยนต์สี่จังหวะที่สำคัญทั้งหมด สาม รุ่น หากชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำ episode ต่อๆไป ขอบคุณครับ